ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้กะมาอยู่ที่บ้านแม่หอมหวลเนาะค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเขามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะจะมาสัมภาษณ์เสี่ยเอกกับเจ้วรรณเนาะค่ะได้ข่าวว่าถูกไปแสนกว่าบาทนะคะเพิ่นเขาเลข3ตัวนะคะ แอดกับบ่พลาดที่จะติดตามให้ FC ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ ค่ะ FC แฟนคลับช่องเบิกทรัพย์นาคีกะ พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะ ชอบก็ตามบ่มักกะผ่านสำหรับแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ในคลิปนี้เหมาะกับ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะเข้าไปคุยกับเจ้วรรณกับเสี่ยเอกเนาะค่ะเพิ่นสิว่าจังไดงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเจ้วรรณได้แสนกว่าพุ่นเนาะค่ะงวดนี้ได้ข่าวว่าเขาสามตัวเลยบ่ค่ะเจวัน
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นนั่นให้ยังให้สามตัววันนี้มันจับไปกัน
ค่ะ
เพิ่นให้อันให้เอาอันน้ำแดง น้ำแดงไปห้าขวดค่ะ ไปมื้อน่ะไปแม่ตะเคียนวันที่12นะคะ
ครับผม
เพิ่นให้เอาน้ำแดงห้าขวด แล้วก็พวงมาลัยเก้าพวง
อืม
แล้วก็ผ้าแดงเจ็ดผืนแล้วก็ผ้าเจ็ดสีนะคะผ้าเจ็ดสีนี่ให้เอาไว้กับน้ำแดงห้าขวดนี่ แล้วก็พวงมาลัยเก้าพวงก็เอาผ้าแดงเจ็ดสีนี่คือให้บ่แยกกันนี่ค่ะบ่ให้ร่วมกันนะคะว่าก็เลยว่าต้นนี้เพิ่นเอาผ้าแดงเจ็ดผืนกับพวงมาลัยเก้าพวง
อืม
ก็เรียกว่าเป็น97นะคะแล้ว
97
จ้าแม่น
ค่ะ
อีกต้นหนึงนี่เพิ่นเอาน้ำแดงห้าขวดกับผ้าเจ็ดสีนะก็เลยเป็น
อืม
75นะคะนั่นแหละค่ะ
โอ้ค่ะร่วมกัน
แม่นค่ะบัดนี้ก็เลยว่าแล้วมาเขียนร่วมกันสาม
เต็มเต็มเลยทั้งบนกับบนล่าง
ค่ะที่ไปที่มาของ
ตัวนะ 597 นะคะ
โอ้ก็เลยได้สามตัว
เนาะที่ไปที่มาของ 97
แม่นค่ะ
เลย
ก็อันแม่ครู่เพิ่นก็ปู่ก็บอกแม่ครู่นะ 97แม่ครู่เพิ่นก็มาบอกอยู่ดอกค่ะเดี๋ยววันนี้แม่สมพรเพิ่นก็ฝันได้97พอดี
ค่ะ อืม
ก็เลยตรงกัน
โอ้ แสดงว่าถือเบิดทุกคน
ถือกเบิดบาท
ค่ะอันแต่ว่าหันมันอันเจอเลขอันนั้นเนาะบัดนี้
ถือเบิดบ้าน ค่ะ
มันอันบนเป็นบนนะลอตเตอรี่แม่ครู่นะ
ค่ะเจอ เลขดัง
97ค่ะ มันก็ได้อยู่ได้สามตัวท้ายมาสิเพราะว่าปู่บอกให้อันแม่นาคน้อยน่ะเงินใบพันใบนั้นน่ะกินฮอดวันที่16มันก็เลยไปหยิบจับลอตเตอรี่16ไว้เลยเป็นเลขท้ายสามตัว816นะคะ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
อื
ก็เลยได้ 816สองใบ
ม โอ
ครั้บ
ได้ฮอดท้ายลอตเตอรี่ท้ายสามโต
แล้วก็ได้ 57 ค่ะ
ครับผม
วบ่ค่ะ
157นี่ก็มากเพราะก็เลยแต่ว่า75นี่ซื้อหลายคักค่ะลอตเตอรี่นะ
อืม
แต่ว่า57อันก็แบ่งเครื่องไปขึ้นเงินแน่แล้วนะคะ
โอ้ค่ะไปคืนเงินทยอยคืนเงิน
ก็ไปขึ้น ทยอยไปขึ้นเงินเลย
ค่ะ
ห้องจนนั้นโอ้ยพันห้องใส่กันถือคักไป
ค่ะ
<laughs> ทั้งบนทั้งล่างเข้าเต็มๆเลย
<laughs> ถึกเบิดบ้าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็งวดนี้ปู่ก็บอกต่องวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าจังไดแน่ค่ะปู่
ไอ้งวดนี้เพิ่นบอกตั้งแต่วันที่17นี่เพิ่นว่าเพิ่นศูนย์แห้งเลยค่ะ
พวงมาลัย พวงมาลัย19 ที่ว่าครูบอก
อืม
นี่ค่ะ คือเพิ่นบอกต่องวดวันที่17นี่ก็คือ อันนี้บ่จิตกันเจเอกคืออีกมือนึง
ครับ มันมี19ครับนี่ ที่ว่าพวงมาลัย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นให้นกเจี๊ยบ ใส่ค่ายให้แม่สมพรนี่ตอนแรกนี่เป็นหนี้นกเจี๊ยบอยู่19
อืม
บาท
แม่นครับ
อืม
แล้ว เพิ่นบอกให้แม่สมพรมาหาเพิ่นน่ะ วันที่ 19เด้อค่ะงวดนี่
อืม อืม
เพิ่นบอกให้แม่สมพรว่าให้เอาเงินแสนน่ะมาให้เพิ่นวันที่19ก็อย่าลืมวันที่19เนาะค่ะเนาะงวด
19
ค่ะ
นั้นปู่บอกว่าให้แม่สมพรนี่เอารถแดงมาถวายนี่วันที่29เลขก็เลยออก29กับ17เพราะว่าแม่สมพรมาวันที่17
แม่นครับ
ค่ะ
แต่งวดนี้นี่ปู่บอกว่าวันที่19นี่ให้แม่สมพรมาหาปู่ถ้าเบิ่งว่าแม่สมพรเพิ่นสิมาเมื่อใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นสิมา
อืม ค่ะวันที่ 19
ค่ะ
ครับผม
19นี่เพิ่นให้แม่สมพรมาหาเพิ่น
ครับ
อืม
92นี่คือเพิ่นให้นกเจี๊ยบใส่ค่ายงวดนี้
อืม อืม
ใส่ไข่งวดนี้
บัดนี้เพิ่นเลยว่า
92
เพิ่นสิบอกหกตัวเลยงวดนี้เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดเพราะว่า
อืม
เดือนนี้มันมีหน่อยมื้อ
อื
มีบ่ฮอด 30บ่ฮอด30จะคือมี28มื้อเนาะค่ะเนาะ
มค่ะค่ะ
ครับ
เดือนนี้มี28มื้อ ว่านี่ล่ะค่ะปู่ก็เลยบอกว่า อัน28มื้อนี่ ค่าเลขนี่จังได้เขาก็บ่ยึดดอกแม่นเอาอัน เนี่ยบ้านเลขที่เนี่ย150เนี่ย
อืม
ไปเบิ่งเด้อโฉนดบ้านเลขที่150นี่พอว่าจังได้ก็บ่ถูกยึดนะคะ
อืม อืม
วันนี้เรียกว่าได้ว่า1 1กับ7ตัวเดียวกัน ก็บ่แน่เลยค่ะน้องงวดต้องหันจำได้บ่ค่ะเจ๊แตงโม
ค่ะ
กะ150ปู่ก็เว้าเรื่องวันที่15ปู่สิปล่อยเลข
อืม ค่ะ
งวดนี้เลขออกวันที่17ปู่สิปล่อยวันที่15วันเลขมาร่วมกันเป็น157นะคะ
ค่ะ
ก็เลยมักตัวนี้ก็จัดเลยบัดนี้ นั่นล่ะค่ะ ปู่ก็เว้าเรื่อง M16 นำบ่เสี่ยเอกว่านี่
แม่นครับ M16
นี่แหละค่ะเพิ่นศูนย์หลายเพิ่นก็เลยบอกว่า
เป็น 16
งวดนี้นี่เด้อค่ะเฉพาะงวดนี้ ก็คือเพิ่นสิท่องนะโมสามจบนี่ก็คือ
อืม
นะโม ห้าโตเนาะค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเลยปล่อยให้เลย53 350
สาม
350 นะครับ
350 อืม
แม่นค่ะ เอาสามตัวไปเลยปูว่า
ครับบอกต้องหมดเลย
สามตัวไปเลย
ค่ะ เพิ่นก็บอกให้ว่าไปตัดแว่นตาให้เพิ่นระยะสายตานี่คือ50เนาะ
แม่นครับ50
อืม
แต่ของเสี่ยเอกนี่19
ครับ19 แม่น
ค่ะ
ก็อยู่นำกัน
ร่วมกันครับผม
งวดนี้นี่บ่ต้องจับหลายตัวก็คือ159หรือว่า
อืม
ครับ
590ก็คือไป
สามตัว
15
นี่ค่ะ บ่แน่เด้อค่ะ90บ่ออกโดนแล้ว
ตัวใดแน่ก็ค่ะ
159ค่ะงวดนี้ว่าสิจับ
159
ให้เลย
โอ้เจ้วรรณจับใหาย
ครับ
แม่นอันนี้คือวันสิจับให้
หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าปู่บอกว่าไปแม่ตะเคียนนี่ก็เป็นเลขตัวเก่าคือเก่า
อืม
197นี่คือไปแม่ตะเคียนนี่
197
ให้เอาผ้าแดงเจ็ดผืนพวง
แม่นครับ
ค่ะ
มาลัยงวดนี้สิเอา19พวง
19พ่วง
19 พวง
ค่ะ ก็คือ97ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
97ออกไปแล้ว บ่แน่19หรือ17อาจสินำกลมา
19กับ 17
นั่นล่ะ เพราะว่าวันกลับไปทบทวนก็คืองวดของวันที่17กุมภาวันได้กลับไปทบทวนที่ปูเว้าของ17มกราสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้งวดนี่สิเป็นวันที่1มีนาเนาะเสี่ยเอก
แม่นครับผม
เฮากลับไปทบทวนเบิ่งว่า วันที่1กุมภาปูเว้าอีหยังแหน่ เลขก็สิอยู่ของเดือนกุมภา
เดือน แม่นเดือนนี้มีบ่ฮอด30พร้อม
อืม
แม่นค่ะ
ปู่บอก
โอ้เลขที่อยู่หม้องเก่าอยู่
ครับผม
แม่นค่ะอย่าลืมว่าปูปล่อยตัวงวดก็คือ192เนาะเสี่ยเอก
ครับผม
แล้วบอกให้แม่สมพรมาที่ 19กับว่าเนี่ยค่ะ19อาจสิกลับมานำกลเพราะว่า
192 ค่ะ ค่ะอืม
ทั้งเดือนเลยตั้งแต่งวดตั้งแต่วันที่1กุมภาปูกับปล่อยเลข9119นี่มาแต่ใดเด้
อืม
แม่นครับ
นี่ล่ะ
550ก็แม่นบ่คะ
50นี่คือ บ้านเลขที่แม่ครูไงค่ะอัน
โอ้
570แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
570
ก็เลยออก57ไปแล้วเด้
570
ครับผม
อืม
นั่นล่ะค่ะ
เลขบ้านเลขบ้านออกตลอด <laughs> ออกดีดี
แม่นค่ะ
ออกดีดีเนาะค่ะเนาะชุดนั้นก็ออกสามตัว
ครับผม <laughs> ครับผมเต็มๆเลย
วันก็เลยไปนอนเบิ่งเอ้าหันว่าแว่นตาเสี่ยเอก19แล้วก็ ผู้เฒ่านี่คือปูนี่50นี่แว่น50กับ19มันเลยเอามาจับใส่กัน
อืม
ก็เป็น150กับปูให้แต่ตองวดแม่นบ่ค่ะเห็นบ่
150 ค่ะแม่นแม่น 150
แต่ตองวดคือเพิ่นให้ 150บ้านเลขที่เห็นบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็19แม่นบ่ค่ะ แม่นว่าเอามาจับใส่กันก็ได้ เป็น 159ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
อาจสิเป็น19หรือ15มันก็เป็นไปได้กับ90ก็ได้
อืม
นี่ค่ะเลขแค่นี้ เลขแค่สองคู่นี่นะคะเฮาไปจับใส่กัน
ครับ
ค่ะ
บ่ต้องไปซื้อหลาย
งวดเมื่อกี้เขาบนล่างเต็มๆ
แม่นค่ะ
เจ้วรรณมักตัวใดเป็นพิเศษค่ะเลขปู
งวดนี้เห็นบ่ค่ะ
ค่ะ
มันมัก15กับ19
15กับ19
ครับโตมากเลยครับ
ค่ะ
อ๋อตัวมักเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
15กับ 19
เจ้วรรณก็ถือ
เมื่อคืนฝันว่าหยังก่อนเมื่อคืน
ดูเนาะค่ะเนาะกับปู
เมื่อคืนฝันว่าผู้หญิงมามัก
อ
ผู้หญิง
ไปนวดืให้เพิ่น
ม มัก 15
แล้วผู้หญิงมาคุ้มหอมแก้ม
อืม
ผู้หญิงกันค่ะแต่เพิ่นอายุหลายกว่าเพิ่นสอนนวดจังซั่นแต่ว่ามันก็เป็นอยู่แล้วสิเป็นวิชานวดก็มีอยู่แล้ว
อืม ก็ได้ อืม ค่ะ
ไปนวดให้เพิ่นเพิ่นว่าเออคือนวดดีแท้เพิ่นละคุ้มกอดคุ้มหอมมันเนี่ยผู้หญิงนำกันแหม
เออ ไม่ยิ่งนำกัน
สิว่าเป็นผู้หญิงกับ4เนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
สองคน42
42มัก 42ค่ะ
โอ้บ่แน่เลย 42
ว่าอย่างทะเบียนรถเจ้าเอก
ทะเบียนรถอันปู่
อืม
2 บ่2442เนี่ยค่ะ
42
42
ขึ้นได้ไปมาขั้นมาสีหมอก
กะ
ครับ
นั่นล่ะค่ะ
อืม
อันนี้มันก็บ่รู้เนาะแต่ว่า
เป็นเลข 42ครับ
ฝันว่าแล่นนำรถ10ล้อ แต่ว่าเลขนั้นทันได้ได้หรอกค่ะเดี๋ยวถ่ายปู่เพิ่นบอกก่อนคือ
ครับผม
ว่าจะ บ่ทันได้ขอเพิ่นเนาะงวดนี้
ครับ
งวดต้องหันฝันได้31ก็ไปออกออมสินค่ะ FC มันก็ซื้อ
เมื่อคืนก็เข้าเต็มๆได้เมื่อคืนก็ได้ เลขต่างประเทศเมื่อคืน
อืม
ค่ะ แต่งวดนี้ก็กลับมาทบทวนแล้วก็สิวนเวียนอยู่เลข17กับเลขนี่เนาะเอกเนาะ
ครับผม
719นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
719คือมือเฮาสิไปนี่ล่ะแต่ว่าบ่รู้มือ
อืม
แต่ปู่สิพาไปตัดแว่นอยู่แต่ก็บ่รู้ว่าสิไปตัด
ค่ะ
เดี๋ยวปู่สิมาบอกอีหยังต่อสินะค่ะ
ค่ะ
อันแนวทางก็คืออาจสิเอาไปเรียนรายวันไว้ก่อนนี่สินะคะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะเป็นไปได้หลายอย่าง
นั่นนะคะ แม่นค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปู่นะโมสามจบ สามอาจสิอยู่ท้ายก็ได้เพราะว่าสามนี่เป็นจบนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คืออาจสามอยู่ท้ายจังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
สามมา
เพราะว่าเพิ่นให้530แม่นบ่
53
สามอาจสิอยู่ท้ายนั่นล่ะค่ะ
กับหาตัวสามมา
ค่ะ หาโตสินะคะปูให้
ครับผม
อันละห้าตัว
หกโตได้งวดนี้
อันละห้าตัว
งวดนี้พ่อสิปล่อย
<laughs>
เที่ยเดียวเลยหกโต ก็คือ192แล้วก็
โอ้
ครับ
150 หกโตเลยค่ะ
หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
แม่นค่ะ
อืม
งวดหลังหันเพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งน่ะศูนย์อยู่ข้างหน้าก็ศูนย์อยู่ข้างหน้าอีก 098แล้วก็597เห็นบ่ค่ะเจ๊แตงโมเฮาก็ไปหยิบได้อยู่ไปเอาแต่ศูนย์ข้างหน้าอีก
ค่ะ อื
<laughs> ได้แต่ศูนย์อยู่ข้าง
ม
เกือบได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
หน้า ค่ะ งวดนี้จะอันอยากตัดง่ายคือ97จะตัดออกจังซี่นะเพราะออกไปแล้วจังซี่นะ
ค่ะ
แล้วก็เหลือแค่นี้
ค่ะ
19 17จะเป็น
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ไปได้เนาะค่ะเนาะ
1917ค่ะ
ครับผม
แม่นค่ะ หันผู้ใดโอ้ย7 อาจสิมาแล้ว
ไปจับไปซื้อไว้
งวดนี้7มาบนมาล่างแล้ว
ค่ะ
ตัดเลนง่ายๆเอ้า
เดี๋ยว 19
7ตัดออกไปซะนั่นน่ะแม่น
<laughs> เดี๋ยว
29
บ่ล่ะค่ะ
19
เพราะว่า 7กับ1ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
7กับ1ก็ตัวเดียวกันเอาง่ายๆไป19ตัวเดียวโลดจังซี่นะคะ
ค่ะ อืมเน้นเลย 19
แม่นค่ะเน้นเลยค่ะงวดนี้19เพราะว่าปู่ย้ำให้แม่
เน้นๆเลยครับผม
ที่วันนี้ค่ะ
สมพรมา วันที่19ปู่บอกว่าหันบ่ซื้อมันสิหมดก่อนได้19ปู่ว่าสิหมดก่อน ปู่ก็ย้ำ19กับ350น่ะค่ะ
ค่ะ
ที่เพิ่นย้ำให้ไปตัดแว่นให้เพิ่นนี่ล่ะ แต่เอกมีตัวใดมากบ่
มีแต่คนถามอายุเหรอบอกแต่อายุ <laughs> อายุเสี่ยเอกเกิด31 ปีนะครับเนาะ
31ปี
ครับผม
หัวแล้วหัน
คนกับฟันเกี่ยวหลาย FC ก็ถามอยู่อายุเท่าใด อายุ31
อืม มัก 31บ่ค่ะ
วันที่เพราะว่าปู
ครับผม
บอกว่าวันที่1มีนานี่
อืม
ให้ตั้งนะโมสามจบ
13ก็ 31 กันครับผมก็ตัวเดียวกัน
นะโมสามจบ 13
ก็ตัวเดียวกัน
มักเลย 13
ครับผม นี่ก็เป็นตัวเดียวกัน
มาก 13แม่นบ่ค่ะได้เรียกบอกหาซะเลยเสี่ยเอก หา13
อื
<laughs> ห้าตัวเด้
เออ
ห้าอาจสิอยู่ตัวหน้าก็ได้
สามมาห้าก็มา
แม่น สามก็มา ห้าก็มา
ครับผม
หนึ่งก็มาบ่สิ 1 มีนาเด้ค่ะ เลขออก 1 มีนา
1 มีนา
513 บ่
แม่นครับ มันก็ตัวเดียวกันแหละ
แม่นเนาะ
ที่อัน FC เพิ่นถามเนาะ อายุเท่าใด มันก็เข้ากันพอดี
ก็เลขก็บ่ได้หลายตัวหรอกค่ะ แต่ว่าเฮามาจับ
เฮาจับ เอง เฮาจับใส่ จับคู่ใส่แล้วก็เขียนไว้นะครับ
แม่นค่ะ
ให้เขียนไว้นะครับเด้อ
ค่ะ
สิได้ถืกไปนำกัน อยากให้ FC ถืกนำกันนะครับเนาะ
งวดว่าหันก็ได้ทั้งสองคนเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น ได้ทั้งสองครับ บอก FC อยู่
ค่ะ นี่ก็
ก็มี FC ได้อยู่ก็ร่วมบุญเข้ามา
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้เป็นแนวทางไปก่อน เดี๋ยวฝันจังใดเดี๋ยวสิทักหาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ทักหา นี่คือต่องวดค่ะ เครื่องเลขปู คือว่าเลขแม่ครูหอมหวลพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ร่วมกันเรื่องของเสี่ยเอก เรื่องของเจ้วรรณเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเฮาก็ฟังปู่แล้วก็มาทบทวน
คือนะคะ หลักๆ นี่เจ้วรรณนี่สิรอฟังเลขจากปู่
แม่นค่ะ
เฮาก็มาทบทวน
เดี๋ยวสิมาร่วมด้วยกันว่าเป็นตัวใด
แม่นค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้ว่านี่ คือให้สามตัวแต่ต่องวดเพิ่นก็มักเนาะ เพิ่นก็บอกว่าให้ไปหาซื้อเอา ก็ไปหาซื้อแต่ 970 นี่แหล้ว บัดนี้ 97 ก็บ่ได้สนใจนี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะ แต่บ่แน่งวดนี้
ถือว่าโชคเทิงคู่นะคะงวดที่แล้ว
ครับ ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ต่องวดมาแล้วสำหรับเลขแม่ครูล่ะค่ะ จะมีเลขเสี่ยเอกกับเจ้วรรณเนาะค่ะ ที่เพิ่นมักค่ะ เอาขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้มื้อจังค่อยมาสอบถามใหม่นะคะเนาะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับแนวทางเจ้วรรณเนาะค่ะ ชอบก็พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นค่ะ เพิ่นก็โชคดีทั้งคู่เนาะค่ะ ชอบบ่ก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็มี 31 มี 19 90 15 16 42 19 2350 150 513 ค่ะ ก็สิมีทั้งเลขแม่ครูหอม แล้วก็เจ้วรรณ แล้วก็เสี่ยเอกร่วมกันอยู่ในนี้เนาะค่ะ ชอบตัวใดมักแนวทางผู้ใดก็ตามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีงามๆ ค่ะ